ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ลัมตัซฮัรฟาฮิชะฟีกอมินกัต ไม่มีความลามกอนาจารชั่วช้าใดๆที่เกิดขึ้นในแผ่นดิน จนกระทั่งว่ามันเปิดเผยออกมาเว้นแต่อิลลาฟะชาฟีฮิมอัตตออูนวัลเอาจาอัลลตีลัมตะกุนมะดัตฟีอัสลาฟีมัลลตีมะดัตกอบละฮุม เว้นแต่ว่าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้โรคระบาด หรือว่าจะแปลว่าการละโรคก็ได้นะโรคระบาดและความเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆเกิดขึ้นที่ว่าไม่เคยเกิดขึ้น ตั้งแต่ยุคสมัยก่อนมาก่อนเลย อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเลยถ้าคุณทำความชั่วทำซีนาเนี่ยคุณทำริวาตเนี่ยนะฮะคุณทำรักร่วมเพศเนี่ยในหลักการอิสลามเนี่ยอัลลอฮ์จะให้เกิดโรคร้ายที่ไม่เคยเกิดมาก่อนเลยปัจจุบันเกิดไหม โรคอะไร เอดส์ เอดส์เกิดขึ้นจากอะไรรักร่วมเพศใช่ไม่ใช่แต่มนุษย์เราก็ไม่สนใจ ไม่มีการตัดดอรูไม่มีการยอมจำนนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ส่งเอดส์มา อัลลอฮ์ส่งซิฟิลิสมา อัลลอฮ์ส่งโรคสารพัดอย่างมา แล้วเป็นไงฮะ ไม่กลัวแล้วที่แปลกคือมุสลิมเราบางคนก็ออกมา ต่อต้านโอ้ไม่ได้หนูจะเป็นเกย์ คือการออกมาต่อต้านเนี่ยคุณไม่ได้ต่อต้านสังคมแต่คุณกำลังต่อต้านอัลลอฮ์ ถูกป่ะ การทำตรงนี้คือการต่อต้านอัลลอฮ์ในฐานะที่เป็นมุสลิมนะเราทำแบบนี้ได้ไหม ใครที่ต่อต้านกฎของอัลลอฮ์ฮุกกลมคือ ตกมุรตัดตกศาสนานะ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะตกศาสนาตกมุรตัดไปไหนอะครับตามความเชื่ออิสลามคืออยู่ในนรกตลอดกาล ถ้าไม่ใช่มุสลิมก็แล้วแต่ความเชื่อใครความเชื่อเขา แต่มุสลิมเราก็ต้องบอกของเราเราทำไม่ได้ จนกระทั่งถ้ามีมุสลิมออกมาประกาศตัวเองอย่างเปิดเผยว่าเป็นแบบนี้ และอิหม่ามสนับสนุนด้วยอิหม่ามบางที่อ่ะ พอดีกรรมการบางคนก็เป็นนะฮะสนับสนุนเงินเยอะนะ ต่อไปอิหม่ามก็เนี่ยต่างประเทศมีแล้วนะมัสยิด ที่เป็นของเกย์เลย แต่งงานเกย์กับเกย์อิหม่ามแต่งให้เลยแล้วถามว่ามันได้ไหมตามหลักการได้ไหม ไม่ได้อิสลามก็ไม่ได้คริสต์ก็ไม่ได้เหมือนกัน แต่มันก็เกิดขึ้นเราก็ต้องเตือนกันว่าถ้าทำแบบนี้นะท่านอิสลามบอกไว้แล้วว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะส่งโรคร้ายมา ตอนนี้เอดส์มา ล่าสุดอะไรมาฮะโควิดมาโควิดก็คือการเตือนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนกัน และต้องเกิดโรคร้ายอื่นมาอีกเหรอเราถึงจะยอมอ่ะ อัลลอฮฺส่งโรคมาอีกเดี๋ยวโรคนี้รักษาได้เอาโรคมาก็ทำความชั่วมนุษย์เราก็แปลกนะ ตอนอัลลอฮฺส่งบาลามานี่แหมยอมสยบกันตอนสึนามิจำได้ไหมฮะ มุสลิมเข้าสุเหร่าเต็มเลย มาเต็มเลยไม่ต้องเรียกร้องกันเลย มาสุเหร่าวันศุกร์นี่ไม่มีที่ วันปกติซุโบฮ์ก็มีคนมาละหมาดตอนสึนามิ แต่สึนามิหายไปตอนนี้เป็นไงครับ ไปแล้วสุเหร่าเหมือนเดิม มีคนไหม ไม่มีคนสังคมเป็นอย่างนี้จริงป่ะ จริง แล้วเมื่อไหร่เราจะสำนึกกันสักทีว่านี่คือการเตือนของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา